นั่งเขากล้องเขาแล้วกัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนาะ
ขึ้นมันไป
ก็วันนี้ อยู่ที่
สกลนคร
บ้านอาจารย์เลื่อน นะครับ
นี่ละมัน ไทยเอา
บ้านอาจารย์เลื่อน
นี่งวด
ผมก็บ่ฮู้ว่าเลขเขาเลขบ่รู้เลขว่าเขา
ต่อมาดิ
เฮาก็เบิ่งไปตามแบบนั้นนะครับผมเนาะก็ตามคือจากอาจารย์เลื่อนที่เพิ่นเว้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์เลื่อนยังไม่ได้เว้า ข่อยคือเว้าข่อยเว้าก่อนนะครับผมพอสวัสดีเป็นทางการนะพอเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> โอ้ยทีนี้ไปใช้อยู่นี่
อยู่นี้
มาอยู่เป็นหมู่กันแน่หนึ่งนะพอนะ เมื่อนี้งวดนี้ มีพิเศษแบบใดจังใด
มีพิเศษเนี่ยหมู่ว่องไวนี่งวดก้อนมันเขา
โอ้โอ้นี่
งวดก้อนเขา
นมอำเขาบ่นมอำบ่ได้มา
เอาบ่
บ่ได้มานะครับ
นมอำบ่ได้มางวดก้อนมันเขา
ขอเสยผมจะเคลียร์หนึ่ง
บ่มีสิจะเฮ็ด
ถ้ามือใด
เออนี่หมู่ใหม่
งวดใดบ่ได้มานี่เข้าตลอดนะครับผม งวดนี้มาต้องบ่พลาด
นี่
นะครับผมเนาะ
ไปฝันว่า
ฮะ ตัวไหน
นี่มักก็
นะครับท่านผู้ชม กับอาจารย์เลื่อน
เดี๋ยว
เอาสิงวดนี้พอคัดมาแล้วปะ
ขัดมาแล้วว่องไว้ให้อย่างดีนี่แล้วมันเข้างวดก้อนนมอาบมันบ่ได้มา
คัด โอ้ยมัวแต่ยากพอเอ้ยก็เลยบ่ได้มา
ค่ายากซะแล้วเขา
เนียน
เป๊ะเป๊ะทั้งสองสูตรเลย
ท่องแลบ่ได้มานำ
ต้องแลเห็นจัง
ท่องแลนี่เป็นหยังคือบ่ได้มานำ ขี้แตกปลาแดกสองไหพอ
โอเคกินหยังเผ็ด
กล้วยดิกล้วยไหมตำมะกล้วยไหมตำมะย่อมไหม
ตำกล้วย ตำกล้วยใส่บักย่อมท้องเสีย
ท้องเสียนะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อทองแลนะครับ
ท้องก็อยู่หันแต่ว่ามันท้องเสีย
หยอกหยอกหยอกเล่นซื้อๆท่านผู้ชมนะครับพอต้องแลนี่เพิ่นติดภารกิจจนบ่ได้มานำก็คือ เพิ่นไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะแบบ เฮ็ดเทิบไหม เฮ็ดเทิบเฮ็ดหานี่อยู่เด็กน้อยเพราะแบบเพราะบ่มีเวียกไปคิดไปนะครับ เอาท่านผู้ชมคือแบบว่าเอามาเป็นทางการเลยนะครับ เลขอาจารย์เลื่อนสูตรปลาตะเพียน ซึ่งอาจารย์เลื่อนได้คัดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางป้าเต็นนะครับป้าเต็นป้าเต็น
สวัสดีน้องอาร์มสวัสดี
ป้าเต็นคนมีซอยนะครับ ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะจะไปสายอีกแม่ มานั่งคือเก่า มานั่งเลยมานั่งเลยบ่ได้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 
บ่เป็นหยัง
เลขคำนวณ
กินหมากไป
ตะเพียนนี่ ย่างแม่นแม่นวะ
นั่นเขาทุกงวด
เขาทุก
แต่ว่านมอามมันบ่นมอามมันบ่ได้มานี่ก็เลยว่องไวนี่
ว่าหนุ่มอาร์มมานี่เขา
เขา
เขา
เต็มเต็มได้46ตอนนั้นน่ะ
46ว่องไวทั้งสอง
ที่จริงนะอาต่อยมันเป็น 4 4 6เด้นี่เป็นเรื่องที่ครูจับวงไหม
อ๋อ
4 4 6เด้ตามหลักของตรงเด้อ ถ้ามั่งคนที่แล้วนี่เขาเต็มเต็ม 4 4 6เด้
เต็มเลยเนาะ
แม่น
เขาเต็มเต็มทั้งสามตัว
นะครับ
นี่เนาะค่ะ
ว่าเป็นหยัง งวดนี้อาจารย์เลื่อนแก้มือไหม
ไม่มีมากก็จัดการเลย
คือที่จริงบ่ได้ว่าแก้มือเลยท่านผู้ชมแค่ว่าเพิ่นว่าเฮาบ่ได้มาไทยเลขเพิ่นก็ต้องเข้าอยู่แล้ว ก็ถือว่าแก้มือให้เฮา แม่นะครับท่านผู้ชม
แต่ ก็ว่าคนบ่ได้มาทายเอาเลยนะหลานมันบ่ได้มามันยาก
แม่นอยู่ค่ะยาก
มานะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับเอาจะพอจับกันนะว่า เป็นการมอบรางวัลนะครับ
เออ
มอบรางวัลที่หนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เลขสามตัวนะครับ
ว่องไวน่ะบ่
บ้องไว้แม่นหมด
305 908 493สองตัวนี่จะยาวนิดนึงนะครับ
ยาวก็คัดเอา
61 62 63 65 35 08 79 75 39 40 33นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ กับเลขเด็ดอาจารย์เลื่อนเลขสูตรปลาตะเพียนนะครับผมนะ เออนะครับกับที่เป็นประมาณนี้นะพอนะ
ประมาณนี้
เอางี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มันก็เต็มร้อยคือเก่า
เออเต็มร้อย
เออเต็มร้อยเพราะว่ามันเขาทุกงวดคือเก่าเพียงแต่ว่าบ่ได้มา
เดี๋ยวเด้อ คอยขอ stop ก่อน พูดหนึ่งพักกันบอกกันสองสามคนไอ้ผู้นี้สีเขียวเซ้ยไหม สีเขียวเลยเอาไหมถือว่าบ่มีผู้เห็น เด้อเด้อเอาแม่ตามสบายเลยแม่เด้อเอาโอเคบอกต่อเฮา เนาะเป็นการมอบรางวัลนะครับผมเนาะก็จะเป็นในงานนี้
รางวัล ให้ FC
ครับผมนะครับ
ให้ถูก
แม่สีเขียวด้วยพอเป็นหยังเชิญตามสบาย
วันนี้มันใจ
โอเคเอาโอเคโอเค
ร้อย
ตามสบายได้ไหม
เลยนะคะอาจารย์
มัน
จะไปไหนมานี่ มานี่
อย่าให้เข้ามา
เอาก็จะเป็นประมาณนี้นะพอ
ประมาณนี้
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เต็มร้อย
เต็มร้อย ขนาดไปนั่งหมองอื่นก็ยังเห็นเจ้าคือเขาเนี่ยนี่
<laughs>
โอ้
งวดนี้มั่นใจเต็มร้อย
เต็ม
เต็มร้อยป่ะพอ
ค่ะ
เต็มร้อยเนาะ
100% เพราะว่า
สูตรคำนวณเลขปลาตะเพียน
อัด มาโดนแล้ว
มาแม่มานั่ง
หลานไม่ได้ มาทายเอา
แม่มานั่งแม่มานั่งคือเขาสีเขาคือเขามานี่
นั่ง
มันกำลังแซ่บ
มานั่งตรงนี้
<laughs>
มันกำลังแซ่บข้ามบาทพอดี
ไปเบิ่งคนป่วย
สวัสดีครับคุณปาล์ม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังดูเพื่อนนั่งสีแค้วอยู่
สวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยก็ต้องไปเปิดเบิ่งเจ้าของมันนั่งสีแขวสุดตัว
นะครับ นะ ครับท่านผู้ชมก็นี่แหละครับเอาพ่อมั่นใจเท่าไหร่นะ
เต็มร้อยเต็ม
อาจารย์เลื่อน
เต็มร้อยเหมือน
ร้อย
มั่นใจเต็ม
เดิม
เหมือนเดิมเต็ม
ร้อยเนาะค่ะสูตร
ช่วงนี้
ร้อยเลย
เวลาการพูดภาษานะครับจะไม่ค่อยพูดภาษาอีสานเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาผมมาเนี่ยอันนี้คือเด็กเทพเก่านะครับ เด็กเทพเก่านะครับ
เด็กเทพเก่าอยู่กรุงเทพโดนอยู่กรุงเทพมาโดน
เขาเรียกว่า ฉายาแกรู้ไหมฉายาอาจารย์เลื่อนนี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์เลื่อนอย่างเดียวที่ท่านผู้ชมรู้จักกันนะ คนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับฉายาเพื่อนนะ
โอ้
นี่ ทำไมถึงได้ชื่อฉายานี้มาชื่อนี้ เดี๋ยวถ้าวันไหนได้ไปสอบถามนะลองไปสอบถามพ่อทองแดจะรู้ดี นะครับนะพอนะ
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
ฉายา
ฉายาแกที่ว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่
จนผู้ยิ่งใหญ่
เพราะว่ายังดีมียังมีใหญ่ไม่กินเนี่ยแจกพี่แจกน้อง ผู้พี่น้องมาเนี่ยรับต้อนรับหมดทุกคน
เป็นคนใจดี
เป็นคนใจดีใจกว้างใจขวาง
ห่วง
คืออาจารย์เลื่อน
ตำนานทะเล
นะครับแมน นะครับผมนะ ว่าตอนนี้ก็ยี่บึงมาเด้อมันกับว่าเป็นยังมันก็สุดเปาเลยนะยี่บึงมาเด้อก็แค่ว่าได้บอกอดีตจังน้อยหนึ่งนะพอนะ
ครับครับครับ
นะครับ
อยู่กรุงเทพมาโดน
นะครับ
เลยไปศึกษาปลากระเพียน
ไปอยู่
ปฏิเพนมา
อยู่กรุงเทพโดนนี่ไปอยู่แถวไหนครับ
ทุกที่
อยู่ห้วยขวางไหม
ทุกที่
ห้วยขวางห้วยพญานาคซอยอะไร
อ๋
อ๋อห้วยขวาง
อะไรอยู่หมด
อครับผม
ก็อยู่
อยู่สวนหลวง ทั่วไป
แถวลาดพร้าวเหรอ
ลาดพร้าวก็อยู่
ลาดพร้าวก็อยู่
ครับโอ้
อยู่ทุกที่
ครับ อยู่ใกล้ๆหนุ่มอาร์มหรือเปล่าลาดพร้าว
ก็ใกล้ๆกัน
ลาดพร้าว ไม่ใช่ ไม่ลาดพร้าวมันอยู่แถวๆวัวลำพองเอ้า
วัวลำโพง
วัวสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัวลำพองเด้
วัวลำพองที่ไหนวัวลำ
อยู่ไส
เอาหัวลำโพง คือชื่อนี้มันเพี้ยนมาเลยเด้เพี้ยนมาคนกินคนเอิญไหมหัวลำโพงหัวลำโพงที่เรียกเขาเรียกวัวลำพอง อย่าง300,000เขาเรียกว่า300,000เด้300,000แล้วก็เพี้ยนมาเรียกกันกิน300,000 300,000 300,000มาอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับผมนะรู้มาได้ไงไปอ่านประวัติมาดูมาแล้วนะครับผม
เอาแสดงว่าเกิดโดนเหรอครับ
บ่โดนนี่เบื้องต้น <laughs> เพราะว่าวันนี้ผมโทรถามบอกอาจารย์เลื่อนว่า
แต่ว่าศึกษาเขา
ได้ศึกษาคัมภีร์ไหมยังศึกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากเลขออกที่ออกใช่ไหมเพื่อนก็ไปศึกษาหาดูงาน ล่วงหน้าเลยว่าไปเช็ดลูกปิงปองใช่ไหมได้ยินข่าวไปนี่ผ้ากันเนี้ย คือไปเช็ดลูกปิงปองมานะที่เห็นดำๆเนี่ยนะครับ ไปเช็ดลูกปิงปองของกองฉลากมาโดยตรงเลยว่ามันจะออกตัวไหนใช่ไหมพ่อ <laughs>
แสดงว่าไปเช็คมาแล้ว
ถาม
เช็คมาแล้ว
ใครฝันเห็นสนามหลวงแต่ก่อน
เอาใครฝันเห็น
ถ้าฝันเห็นสนามหลวง ปีหนึ่งเลย ต้นขาม แรกๆ ต้นขามมี365ต้น
365ต้นขาม
ปีหนึ่งพอดี ต้นขามอยู่สนามหลวงนะ
ใครฝันเห็น
ถ้าใครฝันเห็นซื้อเลย 365
ตีเป็นเลขไปเลยเห็นบ่365
ตีเป็นเลขเลยอ๋อคืออาจารย์เลื่อนหมายถึงว่า ถ้าท่านไหนฝันเห็นคำว่าสนามหลวงที่อยู่ที่กรุงเทพสนามหลวงอยู่ที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าสนามหลวงเนาะ คือมันมีต้นมะขามเนี่ยต้นมะขามมันมี365ต้น ให้ตีไปเลยคือ
365ต้น
365ต้นนะครับผมนะ
ถ้าใครฝันเห็นนะ
ครับนะครับผมท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับ
ก็คือจังสี
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
จะมาดูนี้ดีกว่า
ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขสูตรปลาตะเพียนของอาจารย์เลื่อน
ครับผม
มันชัดบ่
ชัดอยู่พอเดี๋ยวจะเอากล้องมาซูมให้ดู
งวด
นะครับท่านผู้ชม
เข้า
เข้าเนี่ยเอาวิน46
3ตัวตรงๆ
นี่เลย36 446
นี่
นี่ครับ
นี่
เอาไม่ใช่ เอาไม่ใช่ตรงนี้
นี่ของงวดที่แล้วเนาะ
นี่อาวิน446
นี่ของงวดที่แล้ว
คนกาวไว้ตัวนี้มันเป็นหัวเด่นเลยเด้ คือมันเป็นจุดบอดแล้วก็ต้องวงไว้นี่46 46นี่มาเต็มๆแต่ตัวนี้เป็นวงไว้จุดบอดคนที่กาไปเลยจุดบอดตัวนี้ คือมันเป็นจุดลักไหม4คือที่จับตัวนั้นดิ42 4สิไหม446ที่มันกาไว้พอดีย้ำว่า446
อ๋อเพิ่นวงกลมไว้เลยนะ
อาจารย์เลื่อน เพิ่นวงกลมไว้46นี่มาตายโต แต่ว่าตัวนี้ที่มันลากมาเนี่ยคือมันเป็นที่เพิ่นลากมาก็จริงสังเกตเพิ่นที่ย้ำไว้กี่ได้หลายตัวมาย้ำไว้เป็นตัวหลักคือ4มาแน่นอนแต่บ่ฮู้จะเป็น4หยัง42 44หรือ46เพิ่นเลยตี424ก็ได้446ก็ได้ นะครับท่านผู้ชมตามนั้นเลย
เข้าเต็มๆ
เข้าเต็มๆแล้วท่านผู้ชม
วงกลมให้เลย
ที่จริงถ้ามามวยได้แล้วนะ3โตตรงไว้ดิยี่หลี
เลข446
446 446
เดี๋ยวงวดนี้มาดูกันว่า
นี่
งวดนี้อันนี้งวดนี้ป่ะครับ
งวดนี้
วันนี้จับคู่มาเรียบร้อยพอหลังจากจับคู่มาเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นหน้านี้
เอา
เอา
อ้าวบ่แม่นเอา
ตัวเลขเสีย
0 2ตัวดิ
บ่
นี่
มันไม่ใช่พออยู่ใส่ละพอ
โอ้ไอ้ที่ไปว่าหัน
บางหันที่พอโชว์ไหมบ่แม่นที่พอโซ่บางหันนี่
เออนี่
เดี๋ยวอีเวอร์เด้ออีเวอร์
พอเปิดไปที่ หน้าที่
โอเคนะครับ
นี่เนาะค่ะ
มี3ตัวเดียว
3ตัวเดียว
เอ้าบ่แม่น
ทางนี้
โอ้ยเมียสิหาเลขพอเดี๋ยวบ่มีง่ายๆได้ไปกลับกล้องไปเบิ่งเพิ่น
เอาเยอะต่อย
เห็นไปตัวไหนเนี่ย
305 908 493อันนี้คือเลข3ตัวมา2ตัวนะครับที่คนสีว่องไว้อยู่นี่ 62 61 63 65 35นะครับ ในส่วนต่อกันมานี่ก็มี 08 79 75 39 40 33 ตามนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอเคครับตามนั้นครับกับเลขเด็ดอาจารย์เลื่อนหรือเลขคำนวณสูตรปลาตะเพียนนะครับ ซึ่งอาจารย์เลื่อนเพิ่นมั่นใจนะครับบอกว่ามั่นใจ 100% นะครับมาเต็มร้อยอาจารย์เลื่อนบอกว่ามาเต็มร้อย คือเนี่ยอาจารย์เลื่อนแบบทำคลิปเนี่ยการถ่ายทำคลิปที่เราทำนะแล้วก็การให้เลขแบบสบายๆนะครับนั่งขาไขว่ห้างนะครับ ดูดิครับ
ขากล้วยห่างบ่
ห่างไหนห่างเส้นทางหรือห่างมาบุคคล
สบายๆแล้วครับนี่การนั่งเห็นไหมนี่อันนี้เขาเรียกว่านั่งขากล้วยแหนง นะครับอันนี้คือกล้วยแหนงนะครับ
กวยแหนงหรือกวยห้าง
อันไหนคือกล้วยห่าง
เมื่อกี้ถ้ากล้วยห้าง
ให้แบบสบายสบาย
ขา จะมาอย่างนี้แต่พอเอาขามาดิพ่อขาจะมาอย่างนี้แล้วก็แกว่งแกว่งแกว่ง
อันนี้
อันนี้คือขวากล้วยห้างเอากล้วยแหนงนี่กล้วยแหนง
กวยแหนง
นี่กล้วยแหนง <laughs>
แสดงว่ามีหลายแบบ
อาจารย์เลื่อนเพิ่นเป็นคนตลกท่านผู้ชมนะครับเพิ่นเป็นคนตลก
ตัวนี้แน่ใจเลยปังๆเลย
แน่ใจมั่นใจเลย
เพราะว่าสบายการให้งวดนี้สบายกว่า
สบายแน่นอนใช่ไหมพ่อ
ทุกเที่ยว
งวดนี้พ่อมั่นใจ
ฝันดีด้วยเมื่อคืน
เมื่อคืนฝันดีพ่อฝันยังไงพ่อแล้วก็ฝันให้ฟังหน่อยสิ
ฝันดี
ฝันว่าได้กินข้าวกับลาบงัว
เอา
เอ้า
เอ้ยเขาแท้
เขาแทบที่นี่
เอาแท้เลยได้กินเขาก็หลับหัว
ปังแท้งวดนี้
หลังแท้เลยครับท่านผู้ชม
ฝันว่าได้กินเขาก็ลาบงัว
ฝันดีจัง
นะครับเอาแม่ไหวไปนั่งคู่กับพ่อเลื่อนนะครับแฟนพ่อเลื่อนนะครับผมแม่ไหวนะครับผมนะ
ว่าไง
แม่สวัยนะครับผม
สวัสดีครับไม่ไหวครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ไหวครับแม่ไหว
คือสามีภรรยา
แม่ไหวเด็กอุดมสมบูรณ์นะ
บ่เห็นมั่วมั่ว
ปู
มั่วพอดี
ย่า
ป้า
คือเดี๋ยวนี้อาจารย์เลื่อนเนี่ยเอาทำตัวแบบสบายๆ
ปู นะครับ เป็นภรรยาของอาจารย์เลยนะครับ
ซึ่งแบบว่าคำนวณมานี่ไม่ต้องเครียดเลยนะน่าต่อยนะ
แมนค่ะแมน
ไม่เครียด
จะสบายใจ
อันนี้คือ
มันใจเต็มร้อยแล้วเนาะ
ถ้าล่าสุด
เต็มร้อยเต็มร้อยสบายใจ
ขวากวยแหนง
ขาป่วยนะ
ขวากวยแหนง
สบายใจ
สบายใจ
โอ้โห
ถ่ายทำมาแล้วสบายใจให้ถูกทุกคน
ครับผม
นั่น
สาธุสาธุครับพ่อเลื่อนครับ
สาธุค่ะ
เอาท่านผู้ชมครับเอาตามนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกัน
ค่ะ
อาจารย์เลื่อน คำนวณนะครับ
สูตรปลาตะเพียน
แหน่งแน่งแน่งฉายาต้นฉบับของพ่อทองแหล่นะครับผมนะวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลและก็ป้าต่อยคนมีเซนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โชคดีโชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายแล้วพอเนาะขวาก้อยแหนง
คลิปนี้ก็
ไป
ฝากกดไลค์กด